ค่ะเพิ่งถักฐานมาได้ทั้งหมด3แถวแล้วนะคะ ตรงนี้เมื่อกี้เราจบแถวด้วยการถัก C นะคะ เพิ่งใช้เข็มเบอร์ 4/0 นะคะในการจบแถว ก็พอจะเริ่มขึ้นตัวกระเป๋าเพิ่งใช้เข็มเบอร์6นะคะ เบอร์ 6/0 ค่ะ ตัวกระเป๋าใช้เข็มเบอร์ 6/0 อันนี้ที่เห็นเป็นรูกว้างๆนี่คือเมื่อกี้นี้เพิ่งได้ลองทำลายดูนะคะว่าลายเขาขึ้นรูปออกมาแล้วสวยหรือเปล่านะคะก็เห็นว่าขึ้นรูปแล้ว สวยน่ารักดีก็เลยลอกออกแล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิป ตัวกระเป๋าให้ดูนะคะตอนนี้เราเริ่มขึ้นตัวกระเป๋าค่ะด้วยการถัก โซ่2 1 2แล้วเราก็มาร์ค หลักนี้ไว้นะคะ มาร์คโซ่2ไว้ แล้วเราก็จะถัก F นะคะทั้งใบถัก F หมดเลยนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง เว้น2 1 2นะคะเว้น1 2ลงในหลักที่3ค่ะ เราจะถัก F 2หลักนะคะ1หลักแล้วนะคะอันนี้คือ1หลักนะคะหลักที่2ในช่องเดิม ค่ะ ได้2หลักแล้วก็ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ถักอีก2หลักนะคะในช่องเดิม ไข่หวานลูก นี่นะคะ เสียง ดังหน่อยนะคะแป๊บหนึ่ง โอ้ย ค่ะ นี่นะคะจะเป็นการถักโซ่2เว้น2หลักถัก F 2หลักขั้นด้วยโซ่1และ F อีก2หลักทั้งหมดลงในช่องเดียวกันนะคะ ต่อไปเราจะถัก F 1หลัก เว้น2เหมือนเดิมนะคะ1 2ถัก F 1หลัก นี่ค่ะ F 1หลัก อันนี้ก็ถือว่าแทนเป็น1หลักนะคะโซ่2ตัวนี้ มันจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปทำซ้ำเดิมเลยนะคะก็คือพันหัวเข็ม1ครั้ง เว้น2หลัก1 2ลงในหลักที่3นะคะ ถัก F 2 F 1 2 F 2นะคะ เมื่อกี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ เสียงดัง แต่เพิ่งจะอธิบายอีกรอบนะคะ อันนี้เราถักโซ่2 มาร์กหลักที่2เอาไว้นะคะ โซ่ที่2เอาไว้ เว้น2หลัก ถัก F 2หลัก ในช่องเดียวกัน โซ่1 F 2หลักลงไปในช่องเดิม แบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะเว้น2หลัก ถัก F 1หลักตรงนี้ แล้วก็เว้น2หลัก ถัก F ชุดแบบนี้นะคะ ก็คือ F 2หลัก ขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ F อีก2หลักในช่องเดียวกันแบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้ วน ไปจนถึง จุดเริ่มต้นที่เรามาร์กเลยนะคะ อันนี้ได้4หลัก แล้วก็โซ่2หลัก โซ่1 2หลักแบบนี้แล้วนะคะ ก็เว้น2หลัก ถัก F อันนี้เว้น1 2ถัก F หลักเดียวนะคะ ค่ะ พอ F หลักเดียวเสร็จแล้วเราก็จะมาถักชุดนี้นะคะ เว้น2 1 2ถัก F 2หลัก ขั้นด้วยโซ่1 F อีก2หลัก F หรือพอ1คอนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วปลดทีละ2ปลด2แล้วก็ปลด2เว้น2หลักนะ1 2ถัก F หลักเดียว เพื่อนๆทำแบบนี้สลับไปนะคะ จนถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ เราถัก ตัว F 2หลักกับตรงนี้อีก2หลักนะคะ มาจนถึงตัวสุดท้ายนะคะ ตรงนี้จะเว้น2พอดีนะคะ1 2แล้วก็จะมีอีก1หลักก็คือหลักนี้นะคะ ที่เราทำไว้หลักนี้นะคะ โซ่2ก็จะถือว่า ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจบแถวกับโซ่2ที่เรามาร์กเลยนะคะ โซ่2ตรงนี้ถือเป็น1หลัก แทงผ่าน2เส้นเลยนะ แทงผ่าน2เส้นนะคะ แล้วก็ C จบแถวคือควักเข้ามาแล้วก็ลอดผ่านได้เลย แบบนี้นะคะก็คือการจบแถวที่1นะคะของตัวกระเป๋า นะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้ ต่อไปเราจะขึ้น ตัวกระเป๋าแถวที่2นะคะ ตั้งแต่การขึ้นตัวกระเป๋าแถวที่2ไปเนี่ยกับ2 3 4เนี่ยจะไปใช้วิธีการขึ้นเหมือนกันนะคะ ก็คือ ดึงสายดึงห่วงให้ยาวประมาณนี้นะคะ แทงเข็ม ดันโซ่2ตรงนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยว เกี่ยวแบบนี้เข้ามาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือการขึ้นแถวนะคะ แล้วเราก็จะถักโซ่3เพื่อเราต้องการให้ตัวโซ่ตรงนี้มัน นูนขึ้นนะคะ 1 2 แล้วก็3แล้วมาร์คโซ่ ที่3ไว้นะคะ ตัวหลักนี้ไว้ เราก็จะถือว่าตัวนี้เป็น1หลักนะคะ ถือเป็น1หลัก3 4 5 คือทุกแถวที่เราจะขึ้นเป่าไปเนี้ย เราจะใช้วิธีนี้นะคะ เพิ่งจะไม่ได้ทำให้ดูแล้วนะคะ วิธีขึ้นจะเหมือนกันหมดเลย ต่อไปพันหัวเข็ม1ครั้ง ถักแบบนี้นะคะ ก็คือ F2 โซ่1 แล้วก็ F2 1 ชุด แต่เราจะแทงลงไปในช่องโซ่ตรงนี้เลยนะ เห็นไหมคะ ช่องโซ่ที่เราทำโซ่1เอาไว้ ช่องนี้นะคะ แทงไปเลย ถัก F 2หลักค่ะ F1 F2 ขั้นด้วยโซ่1เพื่อเดี๋ยวแถวต่อไปเราก็จะทำตรงนี้นะคะ ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ F อีก2หลักในช่องเดิมนะคะ แล้วก็อีก1หลักค่ะ ทั้งหมดก็4หลัก นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ต่อไปก็ทำ1หลักเว้น2นะคะ เว้น2หลักตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่เราทำว่างไว้ อันนี้จะเป็น F หลักเดียวนะคะ ที่เราทำเอาไว้ตอนแรก พันหัวเข็ม1ครั้ง แทงลงไปนะคะ แล้วดันขึ้นแบบนี้เหมือนกันกับที่เราทำตรงนี้นะคะ เพื่อทำให้เขานูนขึ้น แล้วก็ ควักไหมรอบมาค่ะ ดึงแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำถัก F ปกติเลยค่ะ ปลด2แล้วก็ปลด2ค่ะ หลักเขาจะนูนขึ้นแบบนี้ พันหัวเข็ม1ครั้ง ทำในช่องที่เราทำโซ่1เอาไว้นะคะ ทำแบบเดิม ก็คือ F 2หลัก หลักที่1หลักที่2ปลดไม่หมดนะคะ ในหลักที่2แล้วก็โซ่1นะคะ F อีก2หลัก นะคะเราจะได้ลักษณะแบบนี้ พอมาถึงตรงหลักเดียวตรงนี้นะคะ เราก็ดันขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะแทงเข้าไปแล้วดันเข็มขึ้นมา เกี่ยวไหมลอดผ่านด้านหลัง ดึงขึ้นมานะคะ ปลดทีละ2นะคะก็จะได้ลักษณะแบบนี้ แบบนี้นะคะ ต่อด้วยทำเหมือนเดิมค่ะ F2 โซ่1แล้วก็ F2 ในช่องนี้นะคะ แล้วก็ดันเข็มแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ หลักเดียวตัวนี้นะคะ ทำวนมาเลยนะคะ จนมาถึง ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ เพื่อทำการปิดแถวอันนี้ก็คือเพื่อนๆก็ทำมาจนถึงถัก โซ่2ถัก F2 โซ่1แล้วก็ F2 นะคะลงในช่องนี้พอเรียบร้อยเสร็จแล้ว ก็มาจบแถว กับหลักนี้ได้เลยนะคะด้วยการถัก C C จบแถวได้เลยนะคะก็จะเป็นการจบแถวที่2นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นะคะเราถักแถวที่2นะคะมาจนถึงชุดตรงนี้ชุดสุดท้ายนะคะแล้วเราก็จะจบแถว กับโซ่ตัวที่3นะคะที่เรามาร์กเอาไว้อันนี้แทน1หลักนะคะ แทงเข้าไปเลยแล้วเราก็ ควักไหมเข้ามาจบแถว ทำ C จบแถว ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ขึ้นแถวใหม่ทำเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเพิ่งทำให้ดูนะคะก็ดึงเชือกมายาวประมาณนึงนะคะ ดันหัวเข็มขึ้นมาแบบนี้ คล้อง เอาไว้นะคะเกี่ยวกลับมา ถักโซ่3นะคะ 1 2 3มาร์คโซ่ที่3เพราะเดี๋ยวเราก็จะมาจบแถวแบบเมื่อตะกี้นี้เหมือนกันนะคะ พอเราได้โซ่3แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะมาถัก F ตรงนี้นะคะในช่องโซ่ ของตัว คล้ายๆตัวพัดเล็กๆอันนี้ค่ะเรียกแทนว่าเป็นตัวพัดเนาะ นะคะ จะคล้ายๆพัด1หลักแล้วนะคะแล้วก็ถักไปอีก2หลักถักไปอีกหลักหนึ่งเป็น2นะคะโซ่1แล้วก็ถัก F อีก2ในช่องเดียวกันแบบนี้ ทำซ้ำเหมือนเดิมนะคะตัวนี้เพื่อนๆก็ใช้วิธีดัน เพื่อให้เขานูนขึ้นนะคะแล้วก็เกี่ยววิธีทำจะเหมือนแถวที่2ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มาจบแถวด้วย C ตรงนี้เหมือนเดิม ถักแบบนี้ วนไปเรื่อยๆเลยนะคะจนได้ความสูงที่เราต้องการ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันนะคะจะได้ความสูงที่เราต้องการลายเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคือว่า สองข้างของพัดเล็กตรงนี้เขาจะนูนขึ้นนะคะแล้วก็จะเรียงยาวขึ้นไปเลยค่ะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปถักมาให้ได้ความสูงที่ต้องการแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ค่ะเพิ่งถักมาได้ทั้งหมด ตัวกระเป๋านะคะ ทั้งหมด 21 แถวค่ะ ในแถวที่ 21 ก็คือแถวตรงนี้นะคะเพิ่งจะปรับลดขนาดเข็ม ว่าเพิ่งไม่อยากให้เขาบานออกนะคะ จากปกติแล้วถักเบอร์ 6/0 นะคะ แถวสุดท้ายตรงนี้เพิ่งถักเบอร์ 5/0 ค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีจะถัก 6/0 ก็ได้นะคะ ดึงให้แน่นหน่อย ก็จะได้ลักษณะตามนี้นะคะ ประมาณนี้ ความสูงก็อยู่ที่ความสูงจากตัว แถวแรกของตัวกระเป๋านะคะ จนถึงแถวที่ 21 เนี่ย ก็จะสูงอยู่ที่ประมาณ 8 นิ้วครึ่งค่ะ ต่อไปเราจะเริ่มทำการเก็บขอบแล้วก็ทำ ตัวที่จับกระเป๋ากันนะคะ